สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม JoJoe Perfect นะครับบางคนที่ติดตามผมและอยากจะได้ผลงานกับผมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจ้งรายละเอียดคร่าวๆเล็กน้อย ก่อนที่ทุกคนจะตัดสินใจ ผลงานของผมส่วนมากจะเป็นงานญี่ปุ่นสไตล์ผมเองนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนและก็ไม่คล้ายกับช่างท่านอื่นๆนะครับ เนื่องจากช่วงที่ผมเริ่มต้นหัดสักก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับรอยสักมากเท่าไหร่นะครับ รวมถึงฝีมือในการวาดรูปก็น้อยเช่นกัน เลยจะออกมาตามประสบการณ์ที่ผมทำงานมาตลอด 10 ปี บวกกับความทำงานอย่างสม่ำเสมอในแนวเดิมๆของผม ก็จะทำให้ผลงานของผมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวพอสมควรงานที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นงานแนวคล้ายญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ผมจะถนัดไปทางงานสี สีที่เห็นในผลงานของผมหลาย ๆ งานขึ้นอยู่กับผิวของลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าผิวคล้ำผมก็จะไม่ได้แนะนำให้ทำงานขาวดำครับ แต่จะแนะนำให้ทำใจไว้ส่วนหนึ่งว่าสีของลูกค้าอาจจะออกมาไม่เหมือนกับผลงานที่ผมเผยแพร่ออกไปหลาย ๆ งานสำหรับค่าบริการผมคิดเป็นรอบๆครับ รอบละประมาณ 4-5,000 บาท ก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงต่อรอบครับ แต่ละงานขึ้นอยู่กับขนาดและความละเอียดของแต่ละงานด้วยครับ เช่นงานเต็มหลังจะทำอยู่ที่ประมาณ 10-15 รอบ แล้วแต่ความละเอียดรวมถึงความอดทนของลูกค้าด้วยครับ บางงานถ้าลูกค้าทนได้หลายชั่วโมงต่อรอบ ก็จะทำให้จำนวนรอบน้อยลง และถ้ารายละเอียดไม่เยอะมากก็จะทำให้งานนั้นจบภายในจำนวนรอบที่น้อยได้ครับ ผมจะประเมินให้คร่าวๆ เช่นงานเต็มหลังจะจบอยู่ที่ประมาณ 6-8 หมื่นบาท แต่จะแนะนำให้ลูกค้าจองคิวต่อเนื่องทุกเดือน เพราะถ้าภายใน 1 ปี งานค้างยังไม่จบ อนาคตอาจจะมีผลต่อราคา ซึ่งอาจจะสูงตามความพัฒนาของฝีมือผม ซึ่งกำหนดไม่ได้ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่เพิ่ม ในกรณีที่ลูกค้ามาจากต่างประเทศ หรือมั่นใจว่าทนต่อรอบได้สูง อยากจะเหมาทั้งวัน ผมก็ให้ราคาเหมาอยู่ที่ 10,000 บาท เราจะเริ่มในเวลาเที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืน และถ้าลูกค้าทนได้จริงๆ สะดวกจ่ายในแบบเหมานี้ ราคาจบงานจะจบน้อยกว่ารอบปกติแน่นอน เดินเส้นรอบแรกแต่ละงานจะใช้เวลาไม่เท่ากัน ค่าใช้จ่ายในรอบแรกนั้น จึงไม่เท่ากัน เช่นงานเต็มหลังจะอยู่ที่ 6,000 บาท และถ้างานละเอียดมากอาจจะเดินเส้นไม่จบ 100% ภายในรอบแรก เรื่องยาชา ผมจะอนุญาตให้ใช้เฉพาะรอบแรก ในกรณีที่ลูกค้าไม่เคยสักเลย และรอบลงสีต่อไป ผมจะพิจารณาจากความอดทน แสดงให้เห็นภายในรอบแรกที่เดินเส้น เพราะมีผลต่อการทำงานหลายอย่าง เช่นระยะเวลาที่ต้องเสียไปในแต่ละรอบ และถ้าลูกค้าทนได้ ยาชาอาจจะเป็นข้อเสียที่ทำให้ลูกค้าทนได้น้อยกว่าไม่ใช้ จองคิวกับผมมีมัดจำ 2,000 บาท วันมาสักจ่ายส่วนที่เหลือตามที่ตกลงกันไว้ว่ารอบแรกเท่าไหร่ จองคิวมีระยะเวลารอประมาณ 1-2 เดือน ระหว่างที่รอคิวสามารถส่งแบบมาพูดคุยกันได้ตลอด และสามารถตัดสินใจเปลี่ยนแบบที่พอใจที่สุดก่อนถึงคิวที่นัดสักได้ แต่ยังต้องเป็นแนวที่ผมถนัดและมั่นใจว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีที่สุดสำหรับผมด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบงานประเภทนี้ อยากให้ลูกค้าศึกษาให้ดีก่อนสำหรับผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับต้นฉบับมากสักเท่าไหร่ หากลูกค้าต้องการให้รอยสักของคุณมีความถูกต้องตามต้นตำรับ ผมอาจจะไม่สามารถสนองความต้องการของลูกค้า ในเรื่องนี้ได้ อยากให้คุณตัดสินใจอีกทีก่อนที่จะสอบถามเข้ามา ศึกษาให้ดีสำหรับความรู้และความสามารถของช่างแต่ละคน โดยเฉพาะตัวผมคุณอาจจะถูกใจในความสวยงามของรูปแบบการวางงาน รวมถึงสีที่ผมเลือกใช้ แต่คุณอาจจะไม่ได้ความถูกต้องแบบที่คุณต้องการ 100% ใช้เวลาศึกษาสิ่งที่คุณต้องการให้มากพอ เพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่น